สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตั้งนาฬิการุ่นสกิมมี่นะครับ อันนี้รุ่นหน้าจอสัมผัสนะครับ อันดับแรกกดตรงตรง ปุ่มมือเนี่ยนะครับ กดครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบสามนาทีนะครับ เราจะตั้งเลขเจ็ดนะครับ กดค้างเอาไว้นะครับผม เจ็ดกระพริบแล้วนะครับ กดไปที่ตอนนี้สิบเอ็ด โมงสิบเอ็ดโมง นะครับสิบเอ็ดโมงใช่ไหมครับ ก็กดค้างไว้รอบหนึ่งนะครับ ตั้งวินาทีนะครับ อันนี้ตั้งนาทีนะครับ สิบเอ็ดโมงห้านาทีต้องแล้วนะครับ กดค้างไว้รอบหนึ่งครับผม อันนี้จะเป็นปีนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้เรากดไปที่ สองพันยี่สิบสอง กดค้างไว้รอบนึงครับ จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นเดือนนะครับ นี่เดือนสิบนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ครับผม กดค้างไว้ครับผม เสร็จทุกอย่างก็จะรันมาเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ สิบเอ็ดโมงห้านาทีครับผม